ก็วันนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2564 ก็ เป็นวันออกพรรษานะครับ แต่รถ SUZUKI GL PLUS คันนี้ก็ออกวันที่ 19 กันยา ครับ ซึ่ง มีร่องรอย <laughs> มีร่องรอย นะดูเนี่ยร่องรอย <laughs> มีร่องรอยดู โดนไหนไม่รู้รั้ว ร่องรอย สองร่องรอยละไปเด็ก พอเรา ครับนะครับ ขับกระบะมาตลอด ทั้งเกือบชีวิตนะ4 คันกระบะ นะแล้วก็เป็น ล่าสุดของ V-Cross รุ่นใหม่ล่าสุดนะจอดตรงนั้นเป็นที่นอนแมวซะ <laughs> วันนี้เรามาดูคันนี้ คันนี้คือ รีวิวจากการใช้งานจริงนะครับ ก็ออกจากศูนย์มา ไม่ได้แต่งอะไรเลย พร้อมทุกอย่าง มาดูรอบคันก่อน รุ่นนี้ GL PLUS เนี่ยเป็นรุ่นแต่ง รุ่นรองท็อปแต่เป็นรุ่นแต่งนะครับ มีหลายสีนะครับ ซึ่ง รอบคันที่เขามีมาก็คือไฟ daylight นะมีมาไฟ daylight ไฟ daylight จะมีมาแล้วก็แต่ ไฟ ตัดหมอกไม่มีนะครับรุ่นนี้แต่ผม ขอ ไปของแถมนะครับใครอยากได้ของแถมเดี๋ยว บอกท้ายคลิป ไม่มีนะครับไฟตัดหมอกไม่มีนะ ไม่มีนะครับแต่ว่า ขอแถมนะจากศูนย์เขานะครับ นี่ได้มานะครับ ส่วน ก็ไม่ได้รีวิวแบบมืออาชีพรีวิวแบบคนใช้งานนะครับ ที่โคน <laughs> ส่วน เขาเรียกว่าอะไร จากการที่ได้สัมผัสมานะครับ ถือว่า ใช้งานได้ ดีเกินคาดสำหรับผมนะเพราะผมขับ เขาเรียกว่ารถ เก๋งก็แล้วกัน รถเก๋งคันแรกนะ ก็ขับกระบะมาตลอดนะครับ4 คันแล้วนะ ก็ยังมีความรู้สึกว่า ช่วงล่าง ของ GL PLUS เนี่ย หนึบนะครับ ไม่แข็งไม่กระด้างแล้วก็ไม่ย้วยเกินไป นะครับ เข้าโค้งได้หนึบนะอัตราความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้ก็มาดู รอบคันต่อในการ เปิดประตูนะก็จะมีอยู่2แบบก็คือ ถ้ากุญแจอยู่ใกล้ๆประตูนะครับกดได้เลยนะครับ นะ กดปิดกดเปิดได้เลยเอานี่กุญแจอยู่ข้างในมันจะดังนะ เราจะกดได้เลยนะเดี๋ยวนะ จะกุญแจก่อน ประแจมีไหน เดี๋ยวก่อนนะครับ เร็วๆเลยข้างใน กุญแจมาแล้ว กดล็อก ล็อกหมดนะครับทั้ง4ทั้ง5ประตูนะล็อกหมด เราไม่ต้องกดที่ อะไรนะ รีโมทก็ได้นะครับ การเปิดก็คือกดหนึ่งที เหมือนรีโมทเปิดได้ข้างเดียวนะครับ ข้างอื่นจะไม่เปิดนะครับ จะไม่เปิดข้างอื่นจะไม่เปิดนะครับเพราะว่าเป็นการ ป้องกันเรียกว่าถ้ามีโจรผู้ร้ายมาอยู่ข้างโน้นนะ หรือประตูโน้นประตูอื่นนะ แต่เราอยู่ข้างนี้เราเข้าได้ใช่ไหมครับแล้วมันเปิดไม่ได้เนี่ย นะครับ ถ้ากด สองทีนะ หนึ่งเปิดนี้กดอีกที จะเปิดประตูทั้งหมด นะเหมือนรีโมทเลยครับ นะครับ นี่คือการเปิด นะ นี่ครับนี่รีโมทนะ กดล็อก กดหนึ่งที เปิดข้างเดียว นะ เหมือนกัน กดสองที เปิดทั้งหมด ครับนี่ ตอนนี้ มาดูข้างในกันเลยนะครับ ข้างใน นี่ครับ เพิ่ง ที่รีวิวก็ครบรอบเขาเรียกว่าอะไร1 เดือน 1,000 กิโลแล้วผมก็เอาไปศูนย์มานะครับศูนย์ ใน 1,000 กิโลนี่เขาก็จะ เช็คให้ฟรีนะครับเช็คฟรี 1,000 โลเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง 1,000 โลฟรี นะทำความสะอาดล้างรถนี่เขาล้างให้ผมเรียบร้อย <laughs> นะตอนนี้แดดร้อนมาก นะ สตาร์ท เหมือนเดิมครับเหยียบ นะเหยียบเบรกแล้วสตาร์ท ปุ่มสตาร์ท นี่ครับ โอเคมาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะ ซึ่ง สิ่งที่ผมได้มาก็จะมีแถมหนึ่ง คือ ขอเขานะครับก็คือหนึ่งคือไฟตัดหมอกนะสองคือกล้องหน้านะครับแถมมา สามคือนี่ที่ผม ชอบมากก็คือนี่จอ นะจอนี้ นะจอนี้ไม่ใช่จอเดิมนะครับเป็นจอใหม่ที่เขาแถมให้ นะจอนี้เป็นจอ Wi-Fi นะ เล่นได้ ตาม เพราะว่ากด เอาเล่นเอา ก็คือ นะครับ ตอนนี้ต่อ Wi-Fi เดี๋ยวดู Wi-Fi ที่ไหน ต่อ Wi-Fi ที่บ้านนะ เราสามารถ ต่อ Wi-Fi จากมือถือได้ก็คือเราแชร์ Hotspot นะครับ พอเราแชร์ Hotspot เนี่ยก็สามารถที่จะต่อจากมือถือได้ นะครับ อันนี้ต่อที่บ้านผมนะโอเค เล่นได้ ปกตินะครับก็เข้า Google Chrome ได้เลยนะครับ ผมชอบมากเลยนะครับ ถ้าคุณชอบฟังเพลงดูหนังไปด้วยนะครับมีเด็กมีเล็กอยากชอบดูหนัง ใช้Wi-Fi จากมือถือ Hotspot นะครับก็ กดเล่นได้เลยนะครับนี่นะ YouTube นี่นะครับ เครื่องเสียงเป็นไงครับ สุดยอดนะ นี่เร่งเสียง จะเร่งจากหน้าจอก็ได้ ลบก็ได้เร่งลบหน้าจอหรือว่าจากปุ่มโหมดตัวนี้นะครับ นะ ตัวนี้ได้นี่ผม ชอบมากนะ จอนี้แถมให้นะครับ <laughs> นี่ มี3แถมแล้วนะโอ้โห แล้วก็ ระบบ เขาเรียกว่านี่รูปทรงข้างในเห็นไหมครับ ก็เรียกว่า ไม่ได้กากๆนะ แล้วก็ เดี๋ยวปิดก่อนนะปิดก่อน คือ หน้าจอเนี่ยนะดูแบบ เท่หรูหรานะครับ ดูแอร์นี่เย็นเฉียบแล้วก็อีกอย่างก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ แอร์จะเป็นแอร์ auto นะแอร์ auto มาเลยนะครับ นี่กด auto แอร์ auto เลือกโหมด โหมด นี้ต่างๆได้แล้วก็อันนี้ ก็ มี ไล่ฝ้าหน้าหลังนะ ก็ ในราคาที่ 567,000 เนี่ยก็คือ นะ ผมว่าใช้ได้นะครับนี่ กระจก ไฟฟ้าหมดนะครับ เบาะนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะนี่ใช้การโยก เอานะใช้การโยกปรับขึ้นลงใช้โยกโยกขึ้นโยกลงได้นะ นี่นะ โยกขึ้นโยกขึ้นโยกขึ้นนะแต่ อย่างหนึ่งก็คือคุณ ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของรถ คุณจะหาที่เปิดเติมน้ำมันไม่เจอนะครับเพราะว่า เขาจะแอบซ่อนไว้อย่างดีไม่เหมือนผมไม่รู้รถคนอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ผมว่าผมชอบมากเลยครับ เขาไม่มีตรงส่วนมากจะมีตรงนี้กันใช่ไหมครับตรงนี้ตรงนั้นตรงแถวๆนี้หรืออะไรแค่นี้นะครับที่เปิดปั๊มน้ำมันหรือว่าแต่นี่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่นี่ครับอยู่ไหนเอ่ย <laughs> อยู่นี่ครับนี่เห็นไหมครับ นี่ใต้นี่ใต้ผ้านี่นี่ครับนี่เห็นไหมนี่ <laughs> สุดยอดเลยครับนี่แอบอยู่ตรงนี้นะแอบอยู่ใต้นี้ เนี่ยเห็นไหมถ้าไม่ใช่เจ้าของรถหรือว่ายืมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะลืมบอกไปนะน้ำมัน จะเติมน้ำมันนี่หาไม่เจอนะครับไม่รู้อยู่ไหนนะครับไม่สังเกตดีๆนะครับเพราะว่า ที่อะไรนะ เนี่ยมันจะบังไว้นะครับผมเนี่ยมันจะบังไว้ไม่เห็นเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมหาไม่เจอ <laughs> นะครับ ก็ สุดยอดนะครับผมว่าประหยัดโคตรประหยัดน้ำมันเดี๋ยวผมจะมีลงคลิปให้ นะครับส่วนเบาะนี้จริงนี่ไม่ใช่ผ้าของเขานะครับผมเอามาใส่อีกเสริมอีกทีเบาะจริงเขาก็จะเป็น แบบนี้นะครับนี่เป็นลายแบบนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะนุ่ม นะครับนุ่ม เขาก็ เขาเรียกว่าอะไร มีแถมนะ ผมขอให้เขาแถมนะนี่เซลล์นี่เขาคุยง่ายครับ SUZUKI นี่นะก็คือ ไฟตัดหมอกกล้องจอเนี่ยผมชอบมากเลยจอเนี่ยนะ มีกล้องหลังด้วยนะครับมีกล้องหลังด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแต่กล้องหน้านะครับกล้องหลังก็มีนะครับนี่ นะครับกล้องหลังก็มีนะครับ มีสัญญาณไฟเตือนด้วยกล้องหลังนะครับ แล้วเราไปดู ประตูหลังกันนะประตูที่5ประตูที่5เปิด ที่เปิดฝากระโปรงตรงนี้นะครับ เราไปดูประตูที่5กันประตู5เปิดนะจะมีปุ่มกดตรงนี้นะกดอยู่ข้างล่างนะ กดปุ๊บเนี่ยจะเปิดได้นะต้องกดก่อนนะครับถึงจะเปิดได้นะ เปิดโอ้โหเละเทะ เรียวๆ <laughs> มีเรียวๆด้วย นะ คือ เรียกว่าอะไรอันนี้ นะ ก็ จะสามารถ พับ เบาะ พับเบาะเนี่ยพับได้ตัวนี้ครับเนี่ย เบาะ เดี๋ยวนะ นี่ครับตัวนี้ตัวพับเบาะไปนะจะพับเบาะได้ นะครับแล้วก็ เก็บของได้เยอะ กว้างขวางนะครับ ส่วน รกๆหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่า เพิ่งไปไอ้นี่มานะครับ ตลาดอะไรมานะนี่จอเดิมของมันเห็นครับเนี่ย สนใจไหมครับจอเดิมนะครับมีซีดีด้วยนะครับเนี่ยจอเดิมนะ เห็นนะ อันนี้ก็เก็บแม่แรง อยู่ตรงนี้นะ แม่แรงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ นี่แม่แรงเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนชุดเขาไม่มียางอะไหล่นะครับแต่ว่าเขาจะมีเขาเรียกว่า ชุด ปะยางปะด่วนนะอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวขอยกก่อน แต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอ้ย นี่ชุดปะยางด่วนของเขาอยู่นี่ครับ นะ แต่ของผมจะมีชุดของผมอยู่ที่ผมใช้ก็คือนี่ นะครับนี่ของผมนะ เนี่ย เขาจะมีซื้อมา มีอันนี้เป็นชุดแบบ เติมลมแล้วก็เติมน้ำยาเข้าไปในยางนะครับนี่นะครับ สองก็คือนี่ชุดหนอน ใช้ได้นะครับใช้ได้ดีครับผมเคยใช้อยู่นะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์เนี่ยชุดหนอน นะครับ ก็ แค่มี จริงๆถ้ามีแค่2ตัวนี่ก็พอแล้วเนี่ยครับเนี่ย หรือว่าอาจจะมีปั๊มลมเดี๋ยวผมมีปั๊มลมตัว นี่จริงๆนี่มันเติมลมแล้วก็อัดน้ำยาในยาง อันนี้อุด รับรองอยู่ครับ รถอีซูซุคันโน้นผมใช้มาแล้วครับอุดมาเป็นปีแล้วยังไม่รั่วนะครับ และอีกอย่างก็คือที่จำแบตอันนี้ก็ ปรับแต่งซื้อหัวมาแล้วก็ มาทำสายเองนะครับต้องมีติดรถไว้ นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจนะครับรถคันนี้ในที่ราคา 567,000 ซึ่งมีฟรีดาวด้วยนะครับ แล้วแต่ใครจะดาวนะดาว 10% 15% 20 25% นะครับแล้วก็ ถ้าอยากได้ของแถม ติดต่อผมได้ นะครับ เพราะ เดี๋ยวผมจะคุยให้ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่าบางทีเขาก็ไม่ให้นะ <laughs> ผมขออยากจะได้เหมือนของผมนี่คือต้องเอาผมไปอ้างนะครับเพราะงั้นคุณจะไม่ได้ของแถมนะ นี่เรามาดู เครื่องกันนะ เครื่องนี้ ตอนนี้แอร์ทำงานนะครับ ก็เขาจะมีช่องว่างด้านหน้าไว้เพื่อที่ระบายอากาศ นะครับ นะ ก็ระแบบเครื่องก็วางได้ เรียบร้อย โอเคครับ ประหยัดถ้าคุณขับด้วยความเร็วคงที่นะครับ นะเนี่ยผมขับที่อะไร80นะ ความเร็วคงที่นะ ก็ บางทีจะขึ้นไปถึง30 กิโลต่อลิตร นะครับ ก็เนี่ย เมื่อไฟเตือนน้ำมันคุณหมดนะ ผมกะว่าน่าจะ เหลือสัก5 ลิตรนะ เพราะว่ารถนี้จุได้แค่37 ลิตรเองนะครับผมว่าก็น่าจะประมาณนะ เหลืองนี่น่าจะ ไม่รู้นะครับผม ตีเอาที่5 ลิตรนะ ถ้า5 ลิตรคุณวิ่งเอาตีที่20 กิโลเขาก็ได้ไปอีก ตั้ง100 กิโลนะโอ้ ผมลองมาแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมถ้าวิ่งยาวนะ นะครับ มันถึง30 กิโลต่อลิตรโอ้ ประหยัดมาก สุดยอดจริงๆ ก็ตอนนี้เรา กำลังขึ้นพระธาตุดอยสุเทพนะครับก็ ทางก็ มีโค้งเป็นหลัก ชันบ้างนิดหน่อย โดยตอนนี้เราก็ใช้ มากับน้อง Suzuki Swift GL พัด รุ่นแต่งนะครับ GL พัดเครื่อง 1,200 นะครับ เรื่องตอนนี้ ขับ ขึ้นดอยยังไม่ได้ใช้เกียร์ L นะครับยังใช้เกียร์ Low นะใช้เกียร์ขับปกติเกียร์ D นะครับ ก็ เทคนิคการขับรถเกียร์ออโต้ขึ้นดอย นะครับ ก็คือ เขาเรียกว่า ตอนเข้าโค้งแล้วก็ลองผ่อนหน่อยนะ แล้วก็ เหยียบ นะตอนที่พ้นโค้งเนี้ยยังเหยียบ ขึ้นไปนะ นะคอมเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับ พอจะถึงโค้งแล้วก็ผ่อนนะครับ เนี่ย เราไม่ต้องพยายามอย่าใช้เบรกเยอะนะครับ คนที่ไม่เคยขึ้นดอยหรือ ไม่ถนัดในขึ้นดอยครับคือพยายามลดการใช้เบรกให้เยอะที่สุด มีข่าวอุบัติเหตุหลายครั้งครับรถ เบรกไม่อยู่ตกดอยนะครับ ตายนะ พยายามลดการใช้เบรกให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าเวลาเบรกเยอะๆเนี่ย เบรกมันจะร้อน น้ำมันเบรกจะร้อนพอน้ำมันเบรกร้อนน้ำมันเบรกมันเดือด พอมันเดือด มันก็ไม่หนืดนะครับมันทำให้การเบรกไม่ดีนะครับก็เลยเบรก เขาเรียกว่าเบรกไม่ติดนะครับนี่คืออันตราย พยายามใช้การผ่อนนะครับ ยก คันเร่งผ่อน นะเวลาถึงโค้งนะ เราก็ใช้แรงเฉื่อยของรถไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกียร์ออโต้หรือรถเกียร์ธรรมดาก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับ นะโค้งหน้าเราก็ต้องผ่อนอย่า ใช้เบรกเยอะนะครับเอาเลยโค้งแล้วก็เหยียบไปนะ รถ ท่านไหนที่เดินทางมาไกลๆแล้วก็ ควรจะตรวจสอบน้ำมันเบรกนะสำคัญมาก นะผมเคยเบรกหลุดนะครับ เบรกไม่ติดนะเพราะว่าน้ำมันเบรกไม่ได้เปลี่ยนนะครับลงดอย ก็เบรกไม่ติดก็คือ แล้วเหยียบเบรกไปมันก็ซุยก็ <laughs> เรียกว่าซุย <laughs> ก็เหยียบไงมันก็ไม่ติดนะครับก็อันตรายมาก เทคนิคการอีกอย่างคือการใช้เบรกมือ นะครับ เบรกมือดึงปล่อยดึงปล่อยถ้ารถมัน ถลายเบรกไม่ติด เราต้องถอนคันเร่งนะแล้วก็เบรกมือ เดี๋ยวตอนให้ลงก่อนนะครับเดี๋ยว ให้มันขึ้นเดี๋ยวจะได้สอนนะครับ ถ้าเบรกไม่ติดรถ เร็ว นะครับ ให้พยายามดึงเบรกมือดึงปล่อย เดี๋ยว รอให้มันขึ้นที่สูงก่อน น่าจะไม่มีแล้วมั้งนะที่สูง ดึงปล่อยดึงปล่อยนะครับอย่าดึงค้าง เบรกมือ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะง่ายหน่อยครับเพราะว่าพอเราปล่อยคันเร่งรถมันก็จะถอนเกียร์เองแล้วก็เราดึงปล่อยดึงปล่อยครับดึงปล่อยนะดึงปล่อยนะ นะครับ นะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะมัน เวลาลงเขา อย่าใช้เกียร์สูงให้ใช้เกียร์3นะครับ เกียร์3เป็นหลักนะ 2 3ถ้ามันชันมากก็2 3นะครับ เทคนิคนะครับการขึ้นดอยนะ อันนี้ผมยังมัน เดี๋ยวตรงหน้านี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่า โค้งหักศอก แบบ ก็นั้นทำอะไรกัน ยังไม่ได้ใช้เกียร์โลนะครับก็คือเราเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับ อย่าพยายามใช้เบรกเยอะ ขับรถขึ้นดอย อย่าพยายามใช้เบรกเยอะให้ใช้เครื่องในการเบรกเอา นะครับนี่ ครับนี่ ถ่ายยาวๆไปเลยครับ นะครับ เขาบอกว่าเก๋งน่าจะขึ้นไม่ลงไม่ได้เนี่ยขึ้นได้หมดครับดอยครับเพราะรถรุ่นใหม่นี้ อย่าง Suzuki Swift GL เนี่ยเขาก็จะมีระบบ ฉุดนะครับเขาเรียกว่า ช่วยฉุดตัวทางลาดชันนะครับ เราจะไม่เหยียบเบรกก็ได้ครับมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ นะเนี่ยครับนะ มันก็จะไม่ขึ้นนะฮะเนี่ยเราไม่เหยียบเบรกนะครับแล้วมันก็รถมันก็จะไม่ถอยนะ เดี๋ยวคันนี้ถอยไป
ป้อบ่ได้ใส่เกียร์โล
เดี๋ยวก่อน นะ
ป้อเป็นเกียร์ดี
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้เราจะโค้งหักศอกนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม โค้งหักศอก ตอนนี้เราจะขึ้นที่โค้งหักศอกนะ นะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกครับเนี่ยครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ พยายามอย่าใช้เบรกเยอะนะครับ อันนี้เป็นโค้งหักศอกนะครับนี่หักศอกที่ขึ้นนี้ ตอนนี้ผมใช้เกียร์ โลนะครับเกียร์โลนี้ก็จะมี เขาเรียกเกียร์ต่ำนะ เนี่ยโค้งหักศอกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับโค้งหักศอกนะครับ ขึ้นไปเลยครับนะครับ สบายครับไม่ได้เหยียบเยอะนะเนี่ย ขึ้นสบายสบายนะครับ ไม่ได้ เหยียบไปแล้ว เกียร์ออโต้รุ่นใหม่ก็จะดีนะครับ ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ คันเร่งอย่างเดียว นะ ถึงแล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่จอดรถ พระธาตุดอยสุเทพแล้ว นะครับ นะครับ ก็ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าที่จอดรถข้างล่างเราจะมีหรือเปล่านะ จอดฟรีนะครับข้างล่างนี้จอดฟรีนะครับ จอดฟรีนะครับ อยู่โน่นนะ ไม่ต้องเบรกครับใช้เครื่อง ในการเบรกนะ เอาหลังลงไปเบรก เบรกก็คือ อย่าเบรกยาวครับต้องเบรกปล่อยเบรกปล่อยนะครับ ต้องเบรกปล่อยเบรกปล่อย โอเคครับถึงที่จอดรถแล้ว ครับตอนนี้เราก็กลับลงดอยสุเทพนะ ก็รถ Suzuki Swift นี่ก็จะมีเกียร์ L ให้นะเกียร์ low ตอนนี้ตอนลงเราต้องใส่เกียร์ low นะครับเพราะว่าจะเป็น ฟังชื่อเกียร์ช้านะครับ จะใช้เกียร์ต่ำนะครับเพราะว่ามันจะดึงไว้ ถ้าเราใส่เกียร์ ไดปกตินะครับ เราจะต้องแตะเบรกบ่อยนะครับซึ่งจะไม่ค่อยดีสำหรับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับ อันนี้ขนาดเกียร์ low มันยังพุ่งเลยนะครับตอนนี้นะ แต่การลง เรา ส่วนมากที่มีอุบัติเหตุบ่อยก็คือการลงเขาเนี่ยครับ เราจะต้องแตะเบรกปล่อยก่อนที่จะถึงโค้งนะครับ แตะเบรกปล่อยอย่าเบรกยาวนะครับ นี่เกียร์ออโต้นะอย่าเบรกยาวอย่างเงี้ยเราจะถึงโค้งแล้วก็ต้องแตะเบรกนะครับ แตะแล้วก็ต้องปล่อยนะครับแตะปล่อยนะแตะเบรกแตะปล่อยแตะปล่อยนะครับ จะแตะยาวนะครับเพื่อไม่ให้เบรกมันร้อนน้ำมันเบรกมันร้อนนะครับ ผ้าเบรกก็จะไม่สึกเร็วนะจานเบรกก็ไม่สึกเร็วนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เบรกแล้วครับปล่อยไปไหลไปนะครับ ใช้เกียร์ L นะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานี่ ลงประมาณเกียร์3นะครับ ถ้ามันชันจริงๆก็เกียร์2นะครับ3กับ2นะครับ ใช้ เครื่องยนต์เป็นตัวเบรกนะครับด้วยพยายามอย่าใช้เบรกเท้า เยอะนะ ก็แตะปล่อยแตะปล่อยนะครับ ถ้ามันชันเยอะก็ต้องแตะปล่อยแตะปล่อย เบรกมือช่วยได้นะครับเบรกมือก็ดึงปล่อยดึงปล่อยนะครับ เบรกมือนะครับ ดึงปล่อยนะครับ นะ ดึงปล่อยนะครับ เบรกมือช่วยได้ครับเบรกมือมันเบรก ดึงปล่อยนะครับ นะครับ เบรกมือช่วยได้นะครับ เบรกเท้าไม่ไหวก็เบรกมือช่วยนะครับดึงปล่อยดึงปล่อยพร้อมกันนะครับ เหยียบปล่อยดึงปล่อยนะ ครับ เทคนิคการลงเขานะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆไป บางคนลงเขานี่แซงกันนะโอ้โห วิ่งกันเป็น ร้อยก็มีนะเห็นนะครับ ปีก่อนนะอุบัติเหตุที่ อินทนนท์นะครับ ที่ดอยอินทนนท์นั่นครับตาย5 ศพนะครับ ตรงจุดนั้นก็จะมีคนตาย หลาย ครั้งนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็น เนินยาวนะ ถนนอ่ะมันจะมีช่วงเนินยาวนะครับ เขาก็จะปล่อยยาวกัน นะ ก็เลยเบรกไม่ได้น้ำมันเบรก ร้อน เบรกไม่ได้ เขาเรียกว่า นะครับโค้งแล้วก็เบรกนะเบรกปล่อยนะครับ เบรกไม่ทันนะเบรกไม่ทันนะเบรกมือครับนี่ปล่อย ครับ โอเคครับเทคนิคการขับรถลงเขา